คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตาก ลงพื้นที่สอดส่องโครงการ ยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง ในพื้นที่อำเภอบ้านตากและอำเภอสามเงา เพื่อเสนอแนะผลการดำเนินงานโครงการของหน่วยงานภาครัฐ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ
ที่บริเวณทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ห้วยส้มป่อย ถึงเจดีย์ยุทธหัตถี อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นายศพเกษมแหงมงาม รองประธานคณะธรรมาภิบาลจังหวัดตาก นำคณะกรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดตาก ลงพื้นที่สอดส่องโครงการยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพ ทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ตอนควบคุม ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ตอนห้วยส้มป่อยถึงเจดีย์ยุทธหัตถี อำเภอบ้านตากระหว่างกมที่ หกสิบเก้า บวก สี่ศูนย์ศูนย์ ถึงกมที่ เจ็ดสิบ บวก เจ็ดศูนย์ศูนย์ เพื่อสอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานภาครัฐให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพถนน ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน มีหน่วยงานแขวงทางหลวงตากที่หนึ่งกรมทางหลวง เป็นหน่วยงานรับผิดชอบขนาดความกว้าง สิบสอง เมตร ยาว หนึ่งพันสามร้อย เมตร จำนวนเงินงบประมาณ สิบสอง ล้านบาท โดยเริ่มต้นก่อสร้างตามสัญญาจ้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน ซึ่งปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่าร้อยละ เก้าสิบ และคาดว่าจะแล้วเสร็จตามระยะเวลาของสัญญาจ้าง หลังจากนั้นคณะได้เดินทางไปสอดส่องโครงการยกระดับมาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข หนึ่งสามห้าเจ็ด ตอนควบคุม ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนทางเข้าเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงา ระหว่างกมเก้าบวกเจ็ดสามศูนย์ ถึงกมสิบบวกเก้าสามศูนย์ ขนาดความกว้าง สิบสอง เมตร ยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตร จำนวนเงินงบประมาณ สิบสอง ล้านบาท เริ่มต้นก่อสร้างตามสัญญาจ้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยมีหน่วยงานแขวงทางหลวงตากที่หนึ่งกรมทางหลวง เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ และตรวจรับงานเรียบร้อยแล้ว ประชาชนสามารถใช้สัญจรได้ปกติ และมีความปลอดภัยมากขึ้น สำหรับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือ กทจ.มีหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและเป็นไปตามหลักการที่กำหนดไว้ โดยกทจ.ประกอบด้วยผู้แทนจากสามภาคส่วนคือ ผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร และผู้แทนภาคธุรกิจเป็นกรรมการ โดยมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีเขตอำนาจในจังหวัดเป็นประธานกรรมการ ซึ่งจังหวัดตากอยู่ในเขตตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต สิบเจ็ด ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และอุตรดิตถ์